หันหลังเลยพี่หันหลังเลยหันหลังเลย เอาเท้าวางหลังให้โอเคหันหลังนอนอย่างเดียวไม่ต้องนอนก็ได้โอเค อ่ะพี่เอาไม้ไปไหนไม้พี่ไม้เดินหน่อยเออเดินก่อน โอเค เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา เออ เออดีดีดีเก่ง โอเค เตะซ้ายเตะขวาลูกเออ โอเคเตะแรงๆโอเค
เล่าว่า
โอเคค่อยๆมาซ้ำมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆพี่ไปกรอบองค์เทพหน่อยนะพี่นะขอพลังท่านนะโชคดีนะโชคดีครับเออ